พ่องตาย
พ่องตายแม่งตายพ่องตายเลยพ่อแม่งตายคู่ สวัสดีครับพวกเรา The Snack นะครับวันนี้เรามาอยู่ที่งาน YouTube FanFest สวัสดีครับ เจอยูทูบเบอร์มากมาย เราจะมาถามคำถามเขาครับว่า ถ้าสมมุติว่าพ่อกับแม่ของเขาเนี่ยออกทะเลนั่งเรือออกไป และเรือล่มเขาจะเลือกใครเลือกช่วยใคร เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเขาจะเลือกอะไร
สมมติ พ่อกับแม่เราเนี่ย ออกทะเลนั่งเรือไปและเรือล่ม เราสามารถเลือกช่วยได้คนเดียวเท่านั้น จะเลือกช่วยใคร
แม่ครับ
โอ้ พ่อตายเลยนะพ่อตายพ่อตายเลยนะไม่เลือกช่วยแม่
ถ้าผมเล่นพ่อพี่จะเล่นอะไรถ้าผมเล่นเพิ่งเล่นพ่อพี่จะเล่นอะไร
แม่งตายแม่ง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 ตาย ล้อเล่น
ครับผม
มากเลยครับเป็นกำลังใจให้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่คนนี้ รักมากสุดยอด
ขอบคุณครับ
สู้ๆในค่ำคืนนี้พี่ผมมีคำถามมาถามพี่
สมมุติพ่อกับแม่พี่นั่งเรือออกทะเลและเรือล่มพี่สามารถเลือกช่วยได้คนเดียวเท่านั้นพี่จะเลือกช่วยได้พี่จะเลือกช่วยใคร
ไม่ช่วย
ฮะ
ไม่ช่วยใครเลย
โอ้พ่อแม่งตายคู่
โอ้ น่าสงสารเขานะครับ เดี๋ยวไปถามคนอื่นบ้าง
ถ้าไฟดับแล้วแม่งอยากเต้น EDM อ่ะไม่ต้องห่วงเลยเว้ย เอาคู่นี้ไป
ครับเบิร์นพงศ์
ครับผม
ขอถามคำถามหน่อย
ครับ
คือถ้าสมมติว่า พ่อกับแม่เรานั่งเรือออกทะเลไป แล้วเรือล่มเว้ยพี่
ครับผม
เราเลือกช่วยได้คนเดียวเท่านั้น พี่จะเลือกช่วยใคร
เลือกช่วยแม่ครับผม
โอ้เสียใจด้วยนะ
ทำไมครับ
พ่อตายพี่
เปลี่ยนงั้นเลือกช่วยพ่อครับผม
โอ้เสียใจอีกทีพี่
ทำไมอ่ะ
แม่มึงตายแล้ว
อ้าว
นะเสียใจด้วย มีคำถามมาถามถ้าสมมติว่าพ่อกับแม่เราอ่ะนั่งเรือออกทะเลไป
อืม
แล้วเรือล่มเว้ยเราสามารถเลือกช่วยได้แค่คนเดียวเท่านั้น
โอ้โหโอ้โห
บอสจะช่วยใคร
โอ้โห ช่วยพ่อ
เสียใจด้วยฮะ
เอาจริงแต่อยากช่วยแม่ด้วยได้ปะ
ไม่ได้
เสียใจทำไมอ่ะ
แม่มึงตายแล้วบอส
ยืนเดี๋ยวก่อนยืน เล่นอีกทีก็ได้เหรอ
อ้าวมึงเลือกช่วยพ่อไง
อ่ะงั้นกูช่วยแม่ได้ปะ
โอ้เสียใจอีกครั้งบอส
ทำไมวะ
พ่อมึงตาย ขอถามคำถามเลยดิ
ว่า
สมมุตินะเนทพ่อกับแม่เรา
เรา
ไม่ใช่หมายถึงพ่อกับแม่ของเนทเนี่ยใช่ นั่งเรือเว้ยออกทะเลไป แล้วทีนี้เรือล่ม เนทต้องช่วยได้ให้คนเดียวเท่านั้น
แม่
เนทจะช่วยเลือกใครเลือกช่วยใคร
แม่
โอ้เสียใจด้วยเนท
ทำไม
พ่อตายเนทพ่อ ตายเนท
ไปด่าเขาทำไมแล้ว
แล้วถ้าผมเลือกพ่อคุณจะว่าแม่งตายใช่
พี่แม่งเกลียน
ขอบคุณมากล้อเล่น
เต้นคุณเต้น